อ่ามาเด้อพี่น้องกินข้าวเที่ยงนำกันมื้อนี้ได้แกงเห็ดปวกพี่น้อง แกงเห็ดปวกใส่อันน่ะผักติ้วเนาะพี่น้อง ส้มผักติ้วแล้วก็ แกงหมากฟักใส่เนื้องัวพี่น้อง มาเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวเที่ยงนำกันเบิดทุกผู้ทุกคน สำบายดีพี่น้องพอๆกับช่องบ่น้อยเขยหล่าคือเก่าเช่นเคยพี่น้องก็มาส้มขอให้พี่น้องจงมีแต่ความสุขความเจริญเด้อพี่น้อง
โอ้ ย
มาพี่น้องมาได้แกงเห็ดปวกมื้อนี้ แกงเห็ดปวกกับอันแกงเนื้องัวใส่อันบักผักพี่น้อง มาพี่น้องมากินข้าวเที่ยงนำกันเบิดทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องมาเด้อมากินข้าวนำกัน
ทีมข่าวก็อยู่ลุ่มเห็นไหม
มายังบ่อยากมีมาโยมาแกกันเดียวกัน
บรรยากาศแดดพี่น้องมื้อนี้
บ่เฮ็ดกับเพิ่นนะ
อากาศร้อนแดดคือเก่ามื้อนี้ ฝนบ่ค่อยตกปานใดพี่น้อง มีแต่ทางภาคเหนือพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ย
อืมเนาะ
น้ำท่วม
ทางเดียวบ่มีน้ำ
ทางเพนน้ำน้ำบ่หลายทางนี้ ทางเหนือเป็นน้ำหลายพี่น้องเอ้ย
ทางใต้นี่ก็น้ำท่วม
สิฮอดเฮาอยู่เด้
อย่างเงี้ยสิเบิดแล้วจกไปนะเฮ้ย
เขาเจ้าข่าว
บ่กินบ่เบิดเอายอดมากิน
โอ้ย
โจยมากินมัน
จะนายพาทั่วหน่อยอีกได้อขึ้นมา
จุดบักอันนั้นได้เอาลง
มาเอาลงบ่
มันรูปโตยมากินติดแม่งเลยเนี่ย
เออ
มันสีขาวไม่งอ
มันอันนั้นเด้
จกไม่ยัง
จกบ่โละ
พูด
มีอยู่ติบอยู่เพื่อนก็มีอยู่
มาปะ
เบิ่งแกงเห็ด
แกะชีไปสิมาเอาลืมใส่หมกเผ็ด
ใช้เป็นหมาเอาเนาะ
เอาฮักใส่
อืม ถ้าอยาก ยำหมดไปดิ
ยังเบียกขุนนางบัด
เอามาพี่ดิ
ได้เบียกใหม่
มาข้างเลยจ้ะ น้ำพอ
<laughs> อืม โอเคเนาะ มันบอก คือเรื่องนอกแกง
โอเค ให้ตัวเองเอาน้ำลง
ก็ได้น้ำใส่ เปื่อยบ้าน ต้มท้องน้ำ ต้มมันจะแง่ในเช้า ต้มข้าวแล้วก็ต้มมาแล้ว
เว้ย
อืม เมื่อมันเปื่อย ต้นไปเห็ดเวียงเวียดบ่
ไป
ต้นน่ะ
นอน
อืม
ให้หอมชี้เขา
เดี๋ยวมันไปเห็นงาน
อืม ฮ้อนเป็นนี่บ่ายตกนะ
ตรงของเขามันตั้งอ่ะ
อืม ตก
เธอเธอ
ยังบ่แห้งหรอก
อืม อืม ไก่โอไก่
ว่าจะมาพักนะ มันอยู่
แค่ฮักกันเที่ยวกับเพื่อนใครแน่
มาเกลือเขาซัดจับมันเลย จับมาไว้งามมัน พวกนี้ เอาเขา
ตั้งแต่ก็เที่ยวทิศมาให้หัว เที่ยวทิศมาให้ชี้ตัว
อืม
ไก่นะ
อย่างเขาบ่เบิ่งไก่
อืม
แม่ใช้ไก่เฮา ลงไป
ไป
ไก่เป็นอีแซ่เอามาหาเขาแซ่ อีแซ่ไปกรุงเทพ ไก่ช่องโต
ไก่ลุงตัวน่ะ
เสื้อ
อืม
แซ่เอามาหา ตัวมันมีเงินไปใส่ผมมีเงินใช้น้ำมันนะไปบ้านไม้
บาง บางกินกันน้ำ
ไปปะแม่ไม่ใช่ไก่เฮามันเฮ้ยไปหอดไก่ไปเบิ่งนะแม่ มันขอบหมู คำมันว่าไก่บ่เห็น จะสู่คนที่อยู่บนไก่
อืม
ลงไปมันนั่นมันนี่ไก่แต่ว่า มันสิไปใช้มันกินน้ำหมู
มันบ่เคยมันก็ปุ๊บแหละ
มันถึงน้ำน้องชี้
อืม
มันมีหรอ คนมันจะไก่
อืม
อืมคิดว่าบ่เห็นไก่ ไก่เจ้าบ่เห็นได้ยา ไก่
อืม
บ่เห็นไก่บ่เบิ่งไก่
คือเขาที่นั่นเนาะ มันนอนเขาหุงข้าวกินมาวะ ผมขึ้นมา
ต้มลงกิ๊บหนึ่ง
อืม
เขาก็หุงสิ บ้านเขาก็หุง
เขาหุงเขาไปสอบ
เขาหุงกินตั้งแต่ต้นไม่ละ
กินหมดแล้ว
เอาสำหรับคลิปนี้บ่น้อยขอจบลงเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเข้ามารับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องบ่น้อยเขยหล่านี่เด้อพี่น้องขอบคุญขอบคุณหลายๆบ่เข้ามารับชมเข้ามาติดตามเด้อพี่น้องสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสำบายดีพี่น้อง